โมเมนต์จุกอกนุ่นเกือบร้องไห้ หลังได้ใกล้ชิดเบิร์ดแฟนของแตงโม อ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพเสมอ สำหรับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมนิดา นักแสดงสาวผู้ล่วงลับ ซึ่งทางครอบครัวและเพื่อนๆ ได้จัดพิธีอาลัยให้กับแตงโม ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเป็นเวลา สาม วัน ซึ่งในงานเบิร์ดจะคอยต้อนรับแขก และไปขอบคุณจากใจ กับความรักความหวังดีที่ทุกคนมอบให้กับแตงโมซึ่งก็มีแฟนๆ เพื่อนๆ คนบันเทิง ตบเท้าเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และในวันนี้เป็นวันที่สองแล้ว นางเอกสาวนุ่นวรนุช ก็เดินทางมาร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโมเช่นกัน ล่าสุดโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปโมเมนต์จุกอกน้ำตาซึม เมื่อพี่นุ่นเข้ามาหาเบิร์ดก่อนจะสวมกอดให้กำลังใจ ซึ่งมีบางช่วงบางตอน นุ่นถึงกับบอกว่าจะร้องไห้ พี่นุ่นขอเป็นกำลังใจให้นะ ขอกอดทีนึง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.